เพ้นท้าวเวสสุวรรณไว้ที่หน้ารถเลย
ถูกต้องครับเวลาเราไปไหนมาไหนก็คือความมั่นถือ ของเราแล้วก็ได้แคล้วคลาดด้วย
สวัสดีครับผมอ๊อฟแปบเดียวนะครับไม่ใช่แจ็คแปบโฮนะครับวันนี้เราจะมารีวิวรถรุ่นน้องผมอีกคันนึงครับเป็นรุ่นน้องในกลุ่มหาเรื่องเที่ยวนะครับว่ารถเขามี option อะไรบ้างครับ ไปชมกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับอันนี้น้อง
บสวัสดีครับ ผมอู๊ดเสือมืดครับอยู่ในทีมงานหาเรื่องเที่ยว
อ๋อทีมงานหาเรื่องเที่ยว อ๋อก็เป็นพี่เอพี่โป้ง
พี่เอใช่ครับพี่เอ
พี่เอพี่โป้งทีมหาเรื่องเที่ยวนะครับเรามาดูว่ารถ นะครับน้อง ชายผมเองเนี่ย option อะไรบ้างครับมีอะไรบ้างครับอย่างเช่นมีล้อ
ครับอย่างเช่น ล้อขอบ18
ขอบ18
ใช่ครับ
เน้นใช้งานครับนิ่มนี่
เน้นครับรถผมเน้นใช้งานนะครับต้องบอกก่อน
เลยเราใช้งานแต่ว่า option ดูเหมือนไม่ใช้งานนะครับผม
โอ้
แล้วก็มีไฟใต้ท้อง
ไฟใต้ท้องเป็นสีเขียวเพราะเป็นคนชอบ
เป็นก็สีเขียวนะครับแล้วก็ มีเกวัตเยอะเลย
วัดบูธนะครับแล้วก็พวงมาลัยมิติฟังก์ชัน
multifunction และภายในมีเบาะ
แล้วก็ภายในเบาะแปดนะครับตัวแกนเวีย
8แกนเวียนะครับนี่เบาะ8อีกหนึ่งคันแล้วนะครับเป็นเบาะ8แกนเวียนะครับผมแล้วก็ภายในก็เป็น VIP เต็ม
VIP ครับแต่เป็น VIP ตัวเก่า
อ๋อไม่ซีเรียส VIP คือ VIP ครับผม
ครับ
เพ้นท้าวเวสสุวรรณไว้ที่หน้ารถเลย
ถูกต้องครับเวลาเราไปไหนมาไหนก็คือความมั่นถือ ของเราแล้วก็ได้แคล้วคลาดด้วย
เรามาถามวัยรุ่นกันว่าของแต่งเอาใจวัยรุ่นตู้ซิ่งมีอะไรบ้างครับผม
ครับก็หลักๆก็จะมีพวกอินเตอร์
อินเตอร์
นะครับ
แล้วก็ความซิ่งความแรงครับผมมีเพิ่มเติมบ้างไหมเพิ่มเติมอะไรบ้าง
ซึ่งก็จะมี กล่องคันเร่งไฟฟ้า
ตอนเล่นไฟฟ้า
นะครับแล้วก็จะเป็น map
กล่อง map เรียบร้อยนะครับ
กล่อง map นะครับแล้วก็จะเป็น
แค่นี้ก็แรงแล้ว ปั๊
ปั๊ม04นะครับ
ม04แล้วก็
พร้อมแม็กยูโรขอบ18ครับผม
นี่ขอบ18แบบหล่อๆนะครับผม
ครับ ต้องบอกก่อนนะครับคันนี้เน้นใช้งานรถบ้านๆ
นี่ครับ เจ้าของรถถล่มตัวนะครับว่าเป็นแค่รถใช้งานนะครับแต่ผมดูแล้วมันไม่ใช่ครับตู้ซิ่งชัดครับผม
ครับ ต้องครับ
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ออฟแป๊บเดียวไม่ใช่แจ็คแป๊บโฮด้วยนะครับสวัสดีครับ
ปุตตกาโมละเพ ปุตังธนกาโมละเพทนังอธิกเยกยายายะเทวนัง ปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขขังอหังสุขโต นะโมพุทธายะ